สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark
เขาลืมเป็นอย่างสิเนาะเธอลองเข้าไปดู
มาดามเฮ็ดมา
ลองเข้าไปแล้วเขาก็ออกมาทางนี้เธอออกไปทางนั้นหนึ่งสองสาม
เอา เนื้อซ้ำเอ้ยเอาบางอ่อนปากขึ้นสิแท้
เอาเอาลิปสติกมาเธอ
ไปท่าเนี่ย
กระซางนั่งบ่กระซางนั่ง
สร้างบ่ต้องให้งามนะหมู่ดอกพ่อแม่พี่น้องจ้าหลังจากกินข้าวจำปลาแดกแล้วสิพาเขาป่าไปหาเห็ดมาลุ้นกันเด้อจ้าว่าพวกเขาสิได้หยังบ่มื้อนี้พุ่นพาบางอ่อนมาเก็บเห็ด
พาคนสวยแม่ค้าขนมหวานมาเก็บเห็ดพ่อพี่น้อง
ราชินีขนมหวานเขาป่ามาล่าเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้องไปไปกันเลยจ้าฝนสิตกคำหัว
นั่งก็อย่าเป็นส่วนหนึ่งในอันสองสาวนี่อย่าบ้าน้ำสองสาว
<laughs> มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่ พุ่นน่ะ ดอกไงอยู่เห็นว่ากันเด้ ถือฝนสีอันนี้เห็ดเออันนี้เห็ดมันปูสีขาวเด้อจ้าเด้อเห็นไหม เห็ดมันปูสีขาวจ้า เห็นบ่พี่ ฝนเพิ่นได้ฝน ฝนเพิ่งตกบ่แม่นดอก มันก็เลยเป็นทรงสีแบบนี้ สีสีเสียว กินข้าวหลายกลมลงยากเด้บัดเทื่อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กลมยากกลมยาก เอาลมลม เป็นหยังขากล่องก็เป็นยึกยึกยักยัก ก็คือจังชาร์จแบตมาอยู่ ชาร์จ อืม เป็นยึกยึกยักยัก โอ้ย ตอนแห้งๆก็คือจังดอกงามอยู่ มาตอนนี้คือจังเงินเป็นทรงจังซี เฮ็ดอีหยังคะนี่ ทุกมือก็ว่าใส่ดอกโอ้ยเฮ็ดเอผึ่งเกาลัดจนว่าแตก พ่อแม่พี่น้องปุ่นอะ เป็นจังไดพี่จ้า โอ้ยแย่กันขึ้นแต่ละต้นศาสตร์บางนั่น งัดเอา ดอกน้อยๆนี่ ไปไอ้ชิดเพิ่นเฮ็ดไอ้ ซอสจ้ะ แซ่บ งัดจนว่าแผ่นดินกระเจิงกระจาย มันส่วนมันมามีฝน พอถึงฝนมันเพิ่งมาตก ดอกเห็ดก็เลยเป็นแบบว่า <laughs> มาด่างมาดาว ไปแต่ละต้นศาสตร์ โอ้ยเกาะหัวเกี่ยวหัว พี่ พี่นะจ๊ะ พุ่นนะ หืม ขาอวบอยู่ตัวละพุ่นนะ ขนาดหักเด้นั่น ดอกน้อยโพด เอาขึ้นมาน้ำกัน ดอกน้อยๆแต่ว่าขาใหญ่อยู่จ้ะพุ่นนะข้างล่างพุ่นนะ ขาหักอยู่ข้างในพุ่นนะ ฝนบ่มีบ่ได้เก็บดอกใหญ่คือจังทางกันสวีเดนทางนอร์เวย์เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เจ้าของได้เล่มเอา <laughs> แต่บังคับแล้วเอ้ยข่มขืนเอาตัวนี้ ดอกเห็ดโอ้พี่จ้ะ พี่พี่โอ้พี่ ได้ฝนมันแซงขึ้นมาสั่นแหละ พุ่น แซงขึ้นมา ใส่ทางใดเมื่อกี้นี่ มึงนะนี่ แน่แน่ๆนี่ แต่ละต้นศาสตร์ดอกเห็ด พ่อว่าละเวิง นี่ย่างเข้ามานี่เวิงนี่ต้นนานี่สับลาบอยู่นี่ พี่มาพี่ นี่นี่นี่เป็นกลุ่มแล้วนี่ลามาเอา นี่เห็นบ่นี่ พี่น่ะ เห็นบ่นั่น มาเก็บเอาพุ่น
บ่ค่อยใหญ่แต่ว่า
บ่เอามันขาดฝนไง
ได้น้อย
เออหันแหละ เข้าไปเก็บเอา
มันข้าวเดียวจะได้บางหลายนึง
โอ้ยหักขนาดเมื่อกี้เนี่ยมึงว่ามันยางขามดอกเห็ดมาอยู่ใต้ดินนี่วะ
อันระแวงน้ำมูนะย่านมูเสียกัน
<laughs> ย่านหมูเสียบัดติ บ่เสียดอกมันเห็นกันอยู่
เงินฟังเสียงรถ
<laughs> สายแพทย์ไปไหนได้แพทย์มันไปเอาลองเอาลองในของเฮาก็เก็บไปสั่นเลย ค่อยๆไป แพทย์มันไปสามป่าแล้วลำดวนยังอยู่ป่าเก่าอยู่ นี่นี่ ขาใหญ่ๆนี่ ดอกเห็ดจนว่าเฒ่าจนว่าสิขึ้นล่าแล้วแต่ว่าขาเพิ่นน่ะใหญ่อยู่เด้ออ่อนเนาะ
ขาใหญ่ขาอวบอยู่มันสิใหญ่กว่านี้อยู่
มันสิใหญ่อยู่เพราะว่ามันอันนั้น ฝนมันตกฝนมันมันขาดฝนน่ะมันแห้ง มันก็เลยเป็นแบบนี้เป็นคลอแค่แล เอาเอาเอาเกี่ยวหัวกัน เอาละเก็บเอาละ
มันดีอยู่ใต้หญ้าก็มี
เออมันน่ะมันมักลี่คือหยังนี่เด้อเดี๋ยวนี้ ชอบเล่นมักลี่ โอ้ยมึงกลุ่มนี่ คุณน่ะ ขาวเหลืองอยู่นี่เหลือง โอ้ยขาเห็ด ขาดฝนเห็ดขาดฝนเพิ่งได้ฝนเนาะ มันก็สิเกิดอีกอยู่หันล่ะเพราะว่ามันเพิ่งได้ฝน แห้งแล้งมันหลายคักเว้ย ฝนตกวังสองสามมื้อสองมื้อนี่ มันก็เลยหากัน ปงขึ้นมาแน่จังหน่อย ขามันไงไปตัดออกเอาไอ้มองไอ้ดอกดำๆมันออก นี่ นี่เล่มเอิงสี่ละ แต่ว่าขานี่ใหญ่คักเพิ่งได้ฝน พุ่นน้ำมันขาเพิ่นนะจ๊ะ ขากำลังเริ่มใหญ่ เก็บเอาหลายๆเด้อไม่ได้หาบอกเฮ็ดนะ
โอ้ยมันสิน่าเต็มตาอยู่ดอกมันบอก เก็บอยู่เมื่อเมื่อได้เต็มตานี่ก็นี่ละเจ๊
แม่นบ่เหลืองๆอยู่ข้างในพุ่นเขาเบิ่งพุ่น
ใหญ่ใหญ่ตาตาเด้อนี่
ใหญ่ แห้งไปเก็บมาเลาะมาแม่แถวๆนี่แหละ นี่ห้อยเห็ดมันมันเห็นบ่นี่ มันกำลังมันไอ้มันได้น้ำเพิ่งได้น้ำฝน นี่พอเลาะๆแหละๆมานี่ คนก็มาพอพอดี หน่อยปานใดคนก็มาเคลียร์เอา
อยู่ในหางแท่งค่ะเนาะ
เฮ้ยแพงกันแล้วแห้งขี้ไล่ๆซะละ <laughs> จักว่าดอกแตกดอกบิน โอ้มาดามเฮ็ดก็สิเก็บเฮ็ดกัน เพิ่นเข้าซอยป่าเก่าเพิ่นเพิ่นเคย ได้หลายเก็บเงียบปิ๊บเลยล่ะ <laughs> แพท โอ้ สิงเก็บเฮ็ดยังคักแพทนะ <laughs> เดี๋ยวใหญ่เลาะเบิ่งซอยพี่กันเบิ่ง เดี๋ยวขึ้นมาหา เบิ่งกุ้งพี่จ้ะ พี่ โอ้ยจนว่าแตก พุ่นนะ อ๋อ เคลียร์ค่อยๆกระดอก หมวกหลุด <laughs> เคลียร์ค่อยๆกับหมวกหลุด เก็บแป๊บเดียวก็ได้หลายอยู่ สองดอกนี่ สองดอกกำพร้านี่ แต่ว่าก็ขามันก็งามอยู่จ้ะ สองดอกนี่จ้ะ โอ้ ขาแม่ พูนะ เฮ็ดบ่ค่อยได้ได้ขี้ดินเต็มกระตา <laughs> เออเล่มว่าฉัน ได้สิย่อยอีกเพิ่งกินเขามาหลายๆนะ พุ่นนะจ๊ะ บ่เบิ่งดีๆก็บ่เห็นโอ้ พุ่นนะขาเพิ่นนะ ขาใหญ่อยู่เห็นว่าก็ได้พุ่นนะโอ้ ขาใหญ่จ้ะขาใหญ่ พุ่นนะ ขาใหญ่อยู่ เกิดเป็นกลุ่มอยู่ในหลุม โอ้ยพ่อแม่พี่น้องพี่พุ่นนะ ข้างนอกจึงพุ่นนะโอ้ย สวยงามอีหลีจ้ะพี่อีกดอกหนึ่ง อืม นี่หยาพี่ โอ้ย อ้าว งัดจังใดเนาะแตกขาดหักหมด โอ้ ขาก็บ่ได้ เออออกอยู่ข้างๆเลยล่ะ มี โอ้ กว่าจะดึงขึ้นมาได้ก็แตกกระพังหมดมันอยู่ในหญ้าโพด พุ่นน่ะ อีกดอกหนึ่ง เกิดอยู่ใต้มอดมันเอาขึ้นยาก พุ่นน่ะ ดอกมันงามอยู่เด้จ้ะ พี่น่ะ เอาขึ้นมาเถอะเอาพุ่นน่ะ ใส่แล้ว พี่
เก็บมาได้ดอกเฮ็ดแต่ของเก็บมาได้หอดหญ้า
เออนี่ก็เอาหมดแล้วบึง <laughs> เก็บเพชรมันได้หน่อยก็เอามันหมดแล้ว หญ้าเยอะมันเก็บกลับบ้านหมดแหละ อืม
เฮ็ดหน่อยยงมาให้แม่นะ
พอได้ไปรอพี่อานัทลำดวน ที่จ้างอันนั้นไอ้ที่ฉันนั่น เก็บเพชรจักเมียสิได้บ่ได้หาเมนูไว้ทาแล้ว เล่นเนี่ย <laughs> คิดแล้วคิดเมนูไว้ทาแล้ว เก็บน้ำคางอันนี้คางทางมันยังเงินดอกยังใหญ่ก็ข้างในป่าอยู่เด้ พี่น่ะเห็นบ่จ้ะพี่ เกิดอยู่ในหญ้าพี่ก็จะงัดออกมาได้กระพังหมดแต่ละดอก พุ่นน่ะ ขาเพิ่นใหญ่อยู่เห็นว่าก็เด้ พี่น่ะ โอ้ขอท่าแต่ละ พังเมิดแตกเบิด โอ้ก็สิหลายเนาะเก็บบ่ปากบ่ติงเนาะ มันที่จริงมันบ่หลายดอกบึงมันงัดกันยาก <laughs> มันก็เลยเก็บโดน ลี่ในหญ้าไปแล้วก็เห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่น่ะ ก็ดอกเพิ่นเหลืองมึงด้วยผู้น่ะคาเพิ่นน่ะ ฮี ลี่อยู่ในหญ้าจะลี่อยู่ในหญ้า เพิ่นลี่อยู่ในหญ้าจกขึ้นมาขาใหญ่เนาะอ่อนเนาะ จ้ะ ผึ่งเกาลัด
แม่นบ่นี่สองดอกนี่
นี่หยังเบิ่ง เฮ็ดผึ่งหวานบ่
บ่
อู้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮ็ดผึ่งเกาลัด แม่นค่ะแม่นเบิ่งแน่นี่
นี่ละหัวกระไดดอกใหญ่สองสามดอกนี่นะ
<laughs> เฮ็ดผึ่งเกาลัดดอกเป็นไงนี่
บอกอันนั้นมันเป็นหยังมันก็บ่เก็บอยู่ข้างทาง
เขาบ่เห็นเสร็จแล้วตาฟางเสร็จแล้ว <laughs>
ย่างขึ้นไปนี่ก็สิมีอีกอยู่เด้เจ้
นี่ละ
ทางนี้บ่ต้องเข้าป่าเด้
นี่เฮ็ดเอ้ผึ่งเกาลัดมันเลย บานจิ้มน้ำปลา แม่งกุจีกระจอกินหัวมัน ปลายังมาทั้งพี่ ปลาหมองที่โตนั่งเก็บอันแรกกันมีอยู่ดิแออ่อนแอเพิ่นว่าอ่อน มามีมาละลงมา สิพายางกับทั้งพี่
นั่งได้หลายนั่งโดนๆบ่แม่นมันหลายเด้มันเก็บง่าย
มันเก็บยากคันเราก็สิงัดออกมาได้นะ ถ้าเฮ็ดอัน
ย่านตามันขาดก็เลยเอามีดงัดเอา ใส่ให้
นี่เพิ่นน่ะดอกบางใหญ่สองดอกเพิ่นน่ะถ้าบ่เห็นมาแม่
ใหญ่จะตายใส่
นี่พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะเห็นบ่น่ะสอง
อีหลี
นั่น เห็นบ่นั่นน่ะพุ่นน่ะ
โอ้ย
พุ่นน่ะดอกบางใหญ่สองดอกพุ่นน่ะ วาย น่ะเห็นบ่บ่ได้ฮอดตัดฮอดขาวาสนาบ่พอ
วาสนาบ่ได้พ้อของงามนำเขา มันเฒ่าแล้วเด้เจ้
ใส่
นี่บ่มีคนเห็นเลย
เอ้ยเบิ่งนั่นนี่
รุ่นผู้ใหญ่อานัตเลย
<laughs> บ่บาปเราหลายสู้ เห็ดนาแลดอกนี่โอ้ พุ่นน่ะ เอากินซะสันเธอน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งแน่น่ะ
ไปบ่เห็น
อันคันคันเห็นจังสิได้เก็บติ
เห็นของเจ้าบ่ได้เก็บดอก
<laughs> จังว่าหั่นแล้ว
เออ
เอ้ย ดีนะที่บางอ่อนบ่เห็นลำดวนก็เลยได้เก็บ
ใหญ่จะตาย
<laughs>
บ่เก็บบ่ท้อง
ไปจ้ะ โอ้ยเบิ่งดูโอ้ยเปื่อยอ่อนเอ้ย อ่อนจ้าพี่ เห็นบ่พี่ดอกเหลืองๆซุ่มดอกนึงเต็มต้นหน้าเอี่ยเห็นบ่นี่
คุณ คักคักคัก
เห็นบ่
ความบ้างเลย บ่แม่นมันดอกน้อยเจ้าแน่บ่เห็นดอก
เห็นเมื่อกี้เห็นอยู่ เอาดอกงามก่อนละเนาะ
บ่เจ้าเห็นตั้งแต่ดอกใหญ่ๆก็เห็นแต่ดอกน้อยๆ
แม่นี่เหลืองงามเห็นมัน
ข่อยย้านมันบ่แม่นนะดอกใหญ่ข่อยก็เลย
โอ้เบิ่งอ่อนๆถ้าเบิ่งนี่
คุณน่ะอื้อ
ขาเพิ่น ใหญ่ก็ขาลำดวนดีกว่า
อืม
โอ้ดอกแต่ว่าดอกน้อยๆเพิ่นนี่ขึ้นอยู่นี่เพิ่นได้น้ำนี่ ฝนตกใส่เพิ่นนี่
โอ้เจ๋มันสิใหญ่อยู่เด้มันสิใหญ่กว่านี้เลย
ไง เอายางขามายังพุ่นดอกเฮ็ดใหญ่ๆนั่นน่ะ
ใส่
ฮ่า
นี่บ่
เออ
ประมาณบ่แม่น
โอ้ยเจอก็ได้ มึงแน่
บอกแล้วตัวยางน้ำก้นเจ้าสิได้เฮ็ด
<laughs> เบิ่งแน่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น นะ โอ้โหขาเห็ด สุดยอดอีหลี
กำลัง
อือ เป็นได้น้ำฝนซะแล้ว พุ่นนะ ข้างหัก อันนี้ก็เกิดอยู่ใต้ หมดนั่นก็ดอกแตก กว่าจะผุ่นหมดขึ้นมาได้ แต่ละต้นศาสตร์ เบิ่งแน่นปาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะเบิ่งแน่พุ่นนะ เต็มอยู่อ่อนมาแล้วพ่อ สมาตาดีใช่มื้อนี่
โอ้ยนะ
พุ่นน่ะเอ้ยเบิ่งแน่พุ่นน่ะอุ้ยพุ่นน่ะ เบิ่งกลุ่มนี่อ่อนเอ้ย
อืม
งามขนาดเบิ่งแน่นี่ สุดยอดเลยพุ่นน่ะเก็บเก็บเก็บลาเก็บ
ให้อีกก่อน
ตัวตัดขาพร้อมบ่
บ่ขอจิ้มเอาซื่อ
ปาโธ่ในกระตาเพิ่นหมานคักก็คนลำดวนนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
นี่
มันตะของน้อยๆดอกใหญ่ก็เห็น
<laughs> น้ำสิก็มีเด้อนี่เด้อ
โอ้เจ๊เบิ่งแหน่
เฮ้ย
ขานแหม
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ คัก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  โอ้โห
นะ ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮาเขาคือสิมาไต่เอาเนาะ
<laughs> เห็นว่าข้างในนี่ โอ้ยแม่นอยู่ ขายาวๆซะละ ขนาดคักขนาดอ่อนเลย
เก็บอัน ในถุงลาเวนเดอร์เด้
พุ่นน่ะเก็บเอาดีๆพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เพิ่นเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆสักวันติ โอ้สมนักขี้โผเจ้าของ <laughs> กินหลาย
มันจะลองกินบางอย่างมันเต่ามันบ่แห้งดอก
อืม
ป้อนอาหารเต่า กินไป กินข้าวแซ่บเป็นตาหน่ายนะ
หวายมาสั่งว่าแต่จะกิน
แต่ว่าน้ำหนักเขาบ่ขึ้นเด้เจ๊
ฮะ
กินกินข้าวได้แต่ว่าน้ำหนักเขาบ่ขึ้น
อืม
อืม ข้อยก็สั่งข้อยก็เลยสั่งมาขายนะ
อืม
เจ้าของประกอบกับว่าเจ้าของกินกาแฟนำก็เลยสั่งมาสั่งเดียว
โอ้ มึง มันอ้ว ไอ้ดู ขาแม่งได้แต่ดอกพ่อแม่พี่น้องดอกก็เอา โอ้ยเบิ่งแน่แน่ จะมันเป็นคักหลายใส่ดู มันหลายอยู่มันเป็นดงแต่ว่ามันนั่นเละขามัน โอ้ยจะดอกงามๆ
บ่ทันได้อันนี้เด้
อืมอืม
เบิ่งแหน่ข่อยว่ามันแข็งไปซุป
อืม
อันแม่นบ่นี่
แมนมืด
อันนี้แม่นบ่นี่
แมน
อันนี้เด้บัดนี้
อืมบ่คือ
บ่ถึกเนาะ
อืม ลำดวนพ่อตายตั้งแต่เดินขานิ่มๆเออ
เบิ่งแหน่ขาแข็งอยู่นี่ งามอยู่
เขาท่าแต่ละปุ่น เห็นว่าเก็บเห็ดทางลัดพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ปุ่นน่ะ
เอาเนี่ย
ปุ่นเด้อกันน่ะปุ่
เหยียบเหยียบ
โว้
นเออพ่อ
เออ เดี๋ยวพ่อใหญ่น่ะเราสิ้ตื่นอย่าปาก
โอ
เอาแม่นอยู่ลืม
สร้างหัวปวดละหัวใจวายตาย
<laughs>
พ่อใหญ่แล้วสิว่าห้องหยังกันแล้วสิว่า
มันมันมุนมันมุน
เอาเก็บดีๆแน่
มันมุนมันมุนอยู่แล้ว
มันมุนอยู่แล้วนี่มึงเนี่ย
บ่มันหมุนอยู่แล้ว
โอ้ยเอาปล่อยมันไว้ซะเออป้ามามา
เออคือพากันหมานเห็ดมันปูแท้เบิ่งของข่อย มันเหี่ยวสิเบิดขอรอแค่แหลมแต่อยากหัว ข่อยเลยว่าโอ้ย หัวใจสิวายตายข่อยนี้เลยได้เถอะว่า
<laughs> เฮ็ดนาแลกลุ่มนี่ไหม ฮะ เฮ็ดอิหยังล่ะบึง โอ้ย กินมาหลายหรอกโอ้ยเฮ็ดนาแลกลุ่มนี่จนว่าเฒ่าถิ่มก็มีบักหลาย พุ่นน่ะ สองดอก พุ่นน่ะ ทางพุ่นจะว่าเฒ่าถิ่ม มึงทางพี่ ดอกนี้บ่แมน ดอกนี้แมน
ลูกไอ้ลูกไอ้นุชลูกสาวไอ้นุชจับเด่นใส่แรงๆอันแม่งคุกกี้นี่คือ
บ่ย่านจังหน่อยบ่ย่าน
มันบ่ย่านกัดเลยมันมามันบ่มีแขวของมัน มันง่ายที่แค้นน่ะ
<laughs> เออเขาท่าแต่ละ
นี่นี่คุกกี้หน่อยนี่
เออ
ถามมันว่ามันบ่ย่านบ่นะ
ป้า ไว้มือละสามรอบพุ่นแหละพุ่นน่ะเครียดพ่อแม่พี่น้อง <laughs> บ่แม่นปีละเทื่อได้มือละสามรอบ <laughs> จะมาปีละเทื่อจังใด ยามมื้อเช้าเราก็ย่างออกกำลังกายแล้วก็ไป บอกคือ
<laughs> เว้าเว้าหาแนวให้พ่อแม่พี่น้องหัวหล่อนำว่าพี่น้องก็จะโอ้สองสาวนี่นะ
บอกคือคือบอกคือ ของเพิ่นตัดเงียบเงียบคือคือใช่ดอก
โอ้ย เฮ็ดคือคือหยังวะ
<laughs> อันนี้ได้เครื่องกระตายอยู่พอแล้วบ่ตัดบ่ตรงบ่ตัดเศร้าข้าน
โว้ยแล้วแล้ว เจ้าน่ะหมานคักหมานก็หมานอยู่แต่ว่าก็
เอาแล้ว
ใครอยู่
มันดอกหน่อย
บ่บ่ใครอยู่มีคน ไปจ้างอ้ายเจ้าตัดซื้อเราไปเลยสองขวดหั่นเราตัดให้เจ้า
จ้าง โอ้เขาซื้อไปไว้เรียบร้อยแล้ว
ไปหอดเฮือนกันนี่ที่รัก
มี เอออันนั้นงานเธอน่ะมาแล้วว่าซั่น
เอ้ย มาแล้ว สมอง
ซื้อทั้งซื้อสองขวดใหญ่แต่ละก็ขวดนิดหน่อยซื้อสี่กล่องพุ่น
อันขวดน้อยๆมันอิหยังก่อน
อันนั้นเพิ่นเอาเขาเพิ่นเอาคำเพิ่นนะ
เออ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 
<laughs> ซื้อไปจ้างไว้เรียบร้อยแล้วของข่อยน่ะ
เลิศเลิศเลิศเราก็สิยิ้มเปื่อยๆแล้วล่ะวะ
วายแล้วเปิดประตูตู้เย็นมานะเว้ย
เมียคอย เมียคอยออกป่าแล้วแล้ววะ
เอามันให้หยังกันหาเฮ็ดเพาะบ่
เฮ็ดหยังอ่อนอุมา
อ๋อเพิ่นไปเก็บเพิ่นพุ่นน่ะ เพิ่นนั่งเคลียร์คือๆดอก
อันที่นั่งมันโดนบ่หยังเด้มันเก็บยากว่ามันเฮ็ดหลายเด้
<laughs>
เฮ็ดนั่นแหละ
ดอกงามจ้ะล่ะ
อันเอาแม่หาหมองยายจอย
เออใส่กระตาไปละ ฮะ
หาอันซื้อปลาหาหมองปลาหน่อย
โอ้ข่อยจะไปจังได๋ข่อยจังสิหาถือ ไปละพ่อแม่พี่น้องสิพาไปหาปลาเฮ็ดใหม่แล้วเด้อ
ขึ้นงามๆเด้อันนี้
ไปพาไปเนี่ย
พุ่น ปาติโทมันมันคำพาคำคำทางไปหั่นล่ะ
ใส่มาเบิ่งดูอ่อนอุมา
โอ้ยบ่ได้
ใส่ละ
เพราะใหญ่อันนั้นเราก็สิจมให้แล้วสิว่าตำรวจ
โอ้บ่ได้พากลับบ้านตอนนี้ดอกนะ
บ่
แม่น
ใจเย็น
บ่แม่นตำรวจที่มาจับเธอว่าซั่นเป็นหยังล่ะเจ้า
ตอน จับ
เธอเก็บเห็ดบอกหน่อยมา
โอ้ยให้เขามัน
<laughs>
บ่หยังแน่ว่าเฮาผากผู้เยาว์นะเว้ย
คันจับ เออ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 เข้าใจเข้าใจว่า เข้าใจเบาเนาะ
ไปละพ่อแม่พี่น้องไปจ้าสิพาไปปลาใหม่ละ
ไปไปไปปลาไม่แล้วเนาะ
ปลานี่พ่อแล้วปลานี่จบแค่นี้จ้า
พอแล้วพอแล้วจบซ้ำนี่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอยู่ดีมีแห้งสุขคน ถือเลขเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่งอเจ้าแล้วปลานี่
บ่เศร้าเศร้าเศร้า
บ่พื้นเฮ็ดน่ะหลายคักเด้อพี่น้องเด้อ
แตว่าดอกทอจอมก้อยเนี่ย
ดอกทอจอมหยังนี่
<coughs> ดอกทอขาแม่งมีนี่
โอ้ยมันเว้าเป็นเด้อสิให้เบิ่งนำมันสิว่าตัดมุมมุมมุมบ่ให้เบิ่งนำเจ้าเบิ่งดอกเห็ด อัน
ดอกน้อยคักดอกน้อยเนี่ย
ดอกเห็ดกำหนึ่งกำมือหนึ่งยังบ่ซ้ำดอกเห็ดดอกหนึ่งของทางนอร์เวย์ทางสวีเดนเขา <laughs> เว้าก็เว้าซะเถอะอย่าให้เว้าหล่อนเลยเถอะ
โอเคจ้ะไปละค่ะบายบายค่ะ
ไปบ๊ายบายค่ะรักนะ